กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมหรือดีพร้อมเร่งผลักดันอุตสาหกรรมสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่มไทย ดันมาตรฐาน Thailand Textiles Tag สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคภายใต้มาตรฐานสินค้าไทย รองรับซอฟต์พาวเวอร์ และก้าวสู่เศรษฐกิจยั่งยืน โดยปี 68 มีผู้ผ่านการรับรองจำนวน 36 กิจการ 57 ผลิตภัณฑ์ คาดสร้างมูลค่าเศรษฐกิจให้ผู้ประกอบการไม่น้อยกว่า 50 ล้านบาท
ค่ะก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ทางดีพร้อมนะคะกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมค่ะให้ความตระหนักในเรื่องของการพัฒนาทีนี้เนี่ยจากประเด็นปัจจัยหลายๆปัจจัยที่มากระทบประเทศไทยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดัมปิ้งในเรื่องของการที่จะ มีภาวะเรื่องของเทคโนโลยีประเด็นปัญหาเรื่องของภาวะสงครามการค้าทำให้ประเทศไทยเนี่ย ต้องประสบกับเรื่องของการผลิตแล้วก็การค้าค่ะก็สิ่งหนึ่งที่ทางกรมเนี่ยได้เล็งเห็นก็คือการที่จะยกระดับคำว่าสปริงนั่นก็คือเรื่องของ Standard เรื่องของ productivity ไปพร้อมๆกับเรื่องของ innovation ค่ะก็สิ่งหนึ่งที่ทางกรมเนี่ยพยายามเน้นย้ำนั่นก็คือการที่จะมีเรื่องของมาตรฐานของ Standard ก็คือเรื่องของการผลิตที่ดี เรื่องของสิ่งทอเนี่ยค่ะก็เป็นสาขาแรกนะคะที่ทางกรมเนี่ยได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องเราเริ่มมาตั้งแต่ปี 2563 ในการยกร่างตัวเกณฑ์มาตรฐานนี้ที่จะสะท้อนกลับไปได้ว่ามาตรฐานของผลิตภัณฑ์สิ่งทอเนี่ยค่ะมีทั้งเรื่องของความปลอดภัยมีเรื่องของความคงทนแล้วก็บอกได้ว่าเป็นการผลิตของประเทศไทยสะท้อนได้ถึงเรื่องของ Made in Thailand Made by Thai ค่ะก็เป็นสิ่งที่เราทำมาตรฐานแล้วก็มีกลไกของการรับรองค่ะเรามีการให้คำปรึกษาแนะนำเชิงลึกนะคะก่อนที่จะผ่านกลไกของการรับรองก็มีเรื่องของการ PR ประชาสัมพันธ์ตัวแท็กตัวนี้ค่ะตัวเครื่องหมายนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะช่วยกระตุ้นในเชิงของการบริโภคสร้างความเชื่อมั่นค่ะว่าผลิตภัณฑ์สิ่งทอเนี่ยเป็นของไทยจริงๆนะคะมีกระบวนการผลิตในประเทศแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความปลอดภัยมีความคงทนนะคะแล้วก็ช่วยในการกระตุ้นในเรื่องของตลาดค่ะก็เป็นกลไกที่เราทำในรูปแบบของการผลิตที่ดีและเป็นสาขาแรกที่เรานำร่องค่ะก็สามารถที่จะเรียกว่าตรวจสอบย้อนกลับตัวผลิตภัณฑ์นะคะตั้งแต่ปลายทางจนถึงต้นทางได้ค่ะก็มีการทำมาตรฐานตั้งแต่เรื่องของวัตถุดิบนะคะเรื่องของเส้นใยนะคะรวมไปถึงเส้นด้ายมีเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์ผ้า ตัวเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มแล้วก็ตัวเคหะสิ่งทอต่างๆค่ะก็ครอบคลุมในเรื่องของมาตรฐานดังที่กล่าวมาก็ในช่วงตั้งแต่ปี 63 จนถึงปัจจุบันค่ะก็มีตัวผลิตภัณฑ์ตั้งกว่า 300 กว่าผลิตภัณฑ์ที่เข้าสู่โครงการมีประมาณ 180 กว่ารายนะคะที่เข้าร่วมกิจกรรมของเราค่ะก็ยกมูลค่าทางเศรษฐกิจได้นะคะก็ทำให้ตัวตลาดของสิ่งทอเนี่ยให้การยอมรับตัวผลิตภัณฑ์สิ่งทอจากประเทศไทยค่ะมูลค่าไม่ต่ำกว่าสักประมาณ 300 กว่าล้านในการยกระดับตัวกิจกรรมคนที่เข้าร่วมโครงการกว่า 180 กว่ารายค่ะก็เราเนี่ยจะมีการเพิ่มตัวมาตรฐานไปเรื่อยๆนะคะคือเรามองเทรนด์ในอนาคตในเรื่องของสิ่งแวดล้อมในเรื่องของยั่งยืนค่ะว่านอกจากเรื่องของความปลอดภัยที่กล่าวแล้วค่ะหากเราสามารถนำตัวผลิตภัณฑ์หรือว่าตัววัสดุที่เหลือใช้เนี่ยนำกลับมาใช้ใหม่ได้สามารถรีไซเคิลได้เนี่ยก็มีนโยบายที่จะวางกรอบในปี 69 ต่อไปนะคะว่าเราจะทำมาตรฐานตัวผลิตภัณฑ์สิ่งทอไทยนี้ในรูปแบบของมาตรฐานตัวรีไซเคิลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่มาจากตัววัตถุดิบที่จากกลุ่มของพลาสติกหรือกลุ่มเคมีภัณฑ์อื่นๆเนี่ยเราสามารถนำกลับมาใช้ใหม่เป็นตัวผลิตภัณฑ์สิ่งทอได้ก็จะช่วยเรื่องของโลกร้อนช่วยในเรื่องของสิ่งแวดล้อมและความยั่งยืนค่ะก็เรียนว่าสิ่งหนึ่งที่จะทำให้ผู้ประกอบการไทยสถานประกอบการไทยรวมถึงภาคอุตสาหกรรมไทยอยู่ได้นั่นก็คือเรื่องของอัตลักษณ์การที่จะสะท้อนอัตลักษณ์ได้นั้นเนี่ยก็คือสิ่งที่ท่านจะบอกว่านี่คือการผลิตจากคนไทยแล้วก็มีความแตกต่างจากสินค้าที่มีราคาถูกหรือการที่ถูกดัมปิ้งจากภายนอกดังนั้นตัวแท็กตัวนี้นะคะตัวโลโก้ของเครื่องหมายนี้จะช่วยทำให้ท่านเนี่ยยืนยันการันตีได้ว่าท่านมีการผลิตที่ดีท่านเป็นคนไทยแท้ในการผลิตตัวผลิตภัณฑ์ไทยส่วนผู้บริโภคเองค่ะก็จะยอมรับว่าตัวมาตรฐานที่เราเนี่ยได้พัฒนาและผู้ประกอบการเนี่ยได้มีการรับรองผ่านกลไกของเราแล้วเนี่ยมีความมั่นใจได้ค่ะว่ามาตรฐานของเราเนี่ยปลอดภัยแล้วก็ตัวเสื้อผ้าหรือว่าสิ่งทอที่ใช้เนี่ยก็จะมีความคงทนสวยงามค่ะนอกจากกลุ่มที่เข้าร่วมโครงการแล้วเนี่ยเรายังสามารถที่จะยกระดับกลุ่มนี้นะคะต่อเนื่องค่ะว่าหากมีตัวที่จะต้องปรับปรุงพัฒนาเพิ่มเติมหรือต่อยอดในเชิงของซอฟต์พาวเวอร์ต่างๆค่ะทางกลไกของดีพร้อมร่วมมือกับทางสถาบันพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอค่ะก็จะต่อยอดในการใช้กลไกบริการของกรมค่ะช่วยในเรื่องของสร้างสรรค์ช่วยในเรื่องของการพัฒนาดีไซน์ต่างๆมีการทำแบรนด์ต่างๆค่ะก็ทำให้ตัวกลุ่มอุตสาหกรรมเนี่ยยกระดับเติบโตไปพร้อมกันกับเรื่องของความปลอดภัยสิ่งแวดล้อมและชุมชนค่ะ